สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะ มาบ้าน น้องนะโม นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตจอดในร่มก่อน ร้อนแดดพี่น้อง ฮัลโหล เออ ยาย เออที อ๋อขอเข้าไปในเด้อ ก็มุดหนึ่งเด้อ ครับ ครับผมขอเพิ่นเข้าไปบ้านเพิ่นก่อนพี่น้อง มาขายผ้าใบ นะโบอยู่ไหมนะโม เอาผ้าใบมาส่ง <laughs> ไปใส่ละนะโม
นะโมอยู่นี่นะ
นะโมอยู่นี่ป่ะ
ยันไปยันเราไปเจอกระทรวงออนไอนึงไป เบ้งว่าเปิ้ไอจะนี้จะบอก
เออมาท่านนะ นะโมเอ้า
ให้ลุงลูก
กลางมุ้งนอนเลยเหรอ
เออแน่ช่วยเอา
มาเลง
เอาลังอานุ่นไว้ ลังอานุ่นไว้ส่วนทับเถอะเจอไว้
สวมเตอเจอ
เนี่ยเอาน้ำใน
เอากุ้ง มาฝาก
เอาลุงเลย
เป็นไง เจอลุงวันนั้นทำไมไม่เข้าไปหา เจอที่ตลาดอ่ะ
สโวได้ไปมาอยู่เฮือนได้สเบาได้
<laughs>
มัน เอ๊ะไปแล้วเอาลุง
แล้วเห็นลุงไหม ตอนอยู่ที่ตลาดอ่ะ อ๋อถ้าเจอลุงอยู่ตลาดเข้าไปหาลุงเลยนะ โอเคไหม เออ กินข้าวยัง
น้ำมัน
กินข้าวยัง
ไปนั่งสั่งอะไร
จ้า
แน่ส่วนเถอะเชิงว่าการรับสมัครรับสตางค์
ฮะ
อะไร
<laughs> ออเดอร์ขนาดไหน
เออกูโลดตั้ง
เออ
กูโลดตั้งโทรศัพท์นะ
เออเออ
เออก็กดตลาดเลย
เออ
เออ
อีจ้าขนาดโน
จะเฮิมหกอะไรไปโบไปโทษไล่ตรงไหน
เออ
มีเขา
ครับครับ
มีความไปเนาะ
เออ
จะเลยไปกันในมันในเปิดเติงโอนไป
เออ
ให้
เปิดเติงนะครับผม นะโม ทำไมไม่นั่งใกล้ๆกันนี่ ฮะ ไม่มีที่นั่งเหรอ
ลุงนายยังไม่มาจากกรุงเทพใช่ไหม
โอ้ยังไม่เห็นลุงนายเลยลุงนายไปไหนไม่รู้ โอ้ยตายแล้วค่อยสิบบาปเนาะท่านผมเอากุ้งมาส่ง ยายน้องนโมเนาะแล้วก็ยายข้างบ้าน ใส่น้ำแข็งมาอย่างดีนะครับนี่
จุดำแข็งอย่างดี
<laughs> สวัสดีจ้า มื้อนั้นท่าบ่ได้กินแม่น่ะ
เออถ้าบ่ได้กินแหละเนาะ
<laughs> ขอโทษหลายๆครับ ออเดอร์หลายๆ
ฮะ
ครับ
จักจุดทุ่มจุดทุ่มจุด
ครับ
เออ ปลา
เอ้ยไป เอ้ยไป
มันอยากกิน
ฮะ เออ ตำเนาะยายคักขนาดนี้
ตำเลย
ผมยกสดๆ เดี๋ยวผมเอามาเลยได้นี่เลย เย็นแช่เย็นไว้ครับ
ก่อนเอาเผ็ดเครื่องเบะเบะกลิ่นนี่ได้ อีกุ้ง
อีคือ
ฮะ
เออ อีคือเหียดอก
เออ นะ อีรุ่ง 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 อีรุ่งล่ะ
เอาไปอ้อยอันฮะ
บ่ได้ครับยาย คือ
เบอร์เอกโบไป มิยาซัวแบ่งก็มิยาไปกำกิน
<laughs>
ตลาดไหนด้วย
แม่นครับ ตลาดสี่แยกให้นี่นะ ตลาดสี่แยก
โลนขนาด ปันนะบังปันโรหามเอ้ยแบโยนโลด
แม่นครับ
แม่ปัว
แบบว่าลือนะ
ขาย
ขายดี ขายดี โอ้ย สะออนบ่มีของ นี่มื้อนี้กุ้งว่าทีแรกว่าสิยกไปขายตลาดแหละ บ่เจอเขาเจ้าสั่งอีกออเดอร์มื้อนี้ 200 เขาเจ้าสิเฮ็ดเวียกมื้ออื่น
เออ
ตลาดท่านบ่ต้องดอก
ก็เลยบ่ทัน
คันเขาเอา
บ่ทัน
ก็ไปเสียค่าตลาดเขา
แม่นครับ
อันนี้แหละมีผู้ซื้อ
อาบัง อาบัง
ครับ
ถุงกองละเสียเอาละเสีย
เนาะ หน่อไม้ก็ขายดีขนาด หน่อไม้ก็ดี
บัดแล้วจังกินแล้วจังโทรไปหา
ครับ ได้ ได้
นี่
เดี๋ยวผมถิ่มเบอร์ไว้ให้
บัดอาจารย์เพิ่นมาซะก่อน ซื้อๆ ไปให้เพิ่นกิน
ครับ
ดิบได้
ครับ ครับ ถ้ามีออเดอร์ผมก็บ่ได้วางตลาด เพราะว่ามันบ่ทันกับเจ้า
บ่ทันนะ บ่ทัน
บ่ทัน
ค่าตลาดให้กับ
แม่นครับ บ่ทัน
ค่าตลาดแม่น ต้อง
ต้มเสาเฮ็ดปันเตียกิหน้าเมื่อมันนั่ง 40 บาท ยกตุ้มอยู่ด้วย เอาโตเดี๋ยวบ่เตีย
บ่ทัน ครับ เอาแต่เขาเจ้ามาซื้อฮอดหม่องอยู่ เขาฮู้อยู่
เออ โอ้ ดังอยู่โลได้
ครับ แม่น พอได้ขายอยู่
เขียนได้แน่ครับเลย
ครับ
บืนปักแตกรถก่อน
ครับผม
โอ้ย ชูๆ นะ
ดอกแบบสาไปกี่เลย
ครับ
ป้า ไม่พูดมันมีเยอะพอกะละที่เลย
เอา ผมไปเลยเด้อครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย นะโม บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
กำไรกันตะกี้ปืนตุ้งละบาทบ่
ครับ
เออ เน่งไปเปาะซะได้แหละครับ
เนาะ
เออ ไก่
เออ แม่นครับ ขอบคุณครับ ทุกท่าน
เฮ้ย จ้าให้โทรจะไปอีก
ครับผม ทุกท่านไปแล้วครับ ได้มาส่งนะครับ ยายนะโม ยายนะโม <laughs> วันอังคารครับผม ยายนะโมสั่งกุ้งแล้วก็ป้าคุณยายข้างบ้านนะครับ สั่งมา 2 วันแล้วพี่น้องเพิ่งมาส่ง โอ้ ออเดอร์เยอะนะครับ ให้ไม่ทันนะครับ เรายกสดๆ เสร็จเมื่อกี้นี้ผมเอามาให้เลยพี่น้อง เอ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เนาะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่รับชมครับ สวัสดีครับ